สวัสดีครับ ผมนายวรงค์ อมรรงค์ ม.5 เอก GH1 เลขที่ 41 วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและโรคต่างๆ โรคที่ผมจะมานำเสนอก็คือโรค Ischemic Heart Disease หรือเรียกอีกอย่างว่าโรคหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจขาดเลือดนั้นเป็นโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุครับ โรคนี้คืออะไร โรคหัวใจขาดเลือดหมายถึงภาวะที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอ สาเหตุมักเกิดจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเกิดการตีบหรืออุดตัน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดออกซิเจน ถ้าขาดเลือดเพียงชั่วคราวอาจเกิดอาการแน่นหน้าอก แต่ถ้าขาดเลือดนานเกินไป กล้ามเนื้อหัวใจอาจตายได้เลยและนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว หรือเสียชีวิตเฉียบพลันได้ครับ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง สาเหตุหลักของโรคนี้คือภาวะหลอดเลือดแข็ง ซึ่งเกิดจากการสะสมของไขมันและคอเลสเตอรอลที่ผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดตีบและเลือดไหลผ่านได้น้อยลงครับ ปัจจัยเสี่ยงที่พบได้บ่อยได้แก่ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง การสูบบุหรี่ ความเครียดเรื้อรัง การไม่ออกกำลังกาย และกรรมพันธุ์ได้ครับ พยาธิกำเนิดหรือกลไกการเกิดโรค ในเชิงกลไกหรือพยาธิกำเนิดของโรค เริ่มจากเยื่อบุหลอดเลือดเกิดความเสียหาย เช่น จากความดันสูง หรือไขมันสะสม จากนั้น LDL หรือไขมันเหลวจะสะสมในผนังหลอดเลือด ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ร่างกายจะพยายามซ่อมแซม จนเกิดการสร้างคราบไขมัน คราบไขมันนี้อาจค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ จนหลอดเลือดตีบหรืออาจแตกได้ อาจทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันทันที ซึ่งนำไปสู่ภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หรือที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตาย การเปลี่ยนแปลงรูปร่างและโครงสร้างของเนื้อเยื่อ ผลจากโรคนี้คือ หลอดเลือดที่เคยปกติจะตีบแคบลง และไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีเท่าเดิม ถ้าเป็นเรื้อรัง กล้ามเนื้อหัวใจจะเริ่มบางลงและบีบตัวได้ไม่ดี ในระยะท้ายอาจเกิดหัวใจล้มเหลว เพราะหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เพียงพอครับ อาการแสดงออกทางคลินิก อาการที่พบได้บ่อยคือ เจ็บหน้าอกแบบแน่นๆ หรือเหมือนถูกกดทับ มักเกิดตอนออกแรงหรือมีความเครียด อาการเจ็บอาจร้าวไปที่แขน คอ หรือกราม นอกจากนี้ยังมีอาการเหนื่อยมาก เหงื่อออกมาก ใจสั่น หรือหายใจไม่อิ่ม ในกรณีรุนแรง เช่น หลอดเลือดอุดตันทันที อาจมีอาการหมดสติหรือเสียชีวิตเฉียบพลันได้ครับ การวินิจฉัยโรค การวินิจฉัยหลอดเลือดหัวใจมีหลายวิธี เช่น ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือ EKG เพื่อตรวจจังหวะหัวใจ การตรวจเลือดหาค่าโทรโปนิน ซึ่งบ่งบอกกล้ามเนื้อหัวใจเสียหาย ทดสอบสมรรถภาพหัวใจ เช่น Stress Test การทำ Echocardiogram หรืออัลตราซาวด์หัวใจ และการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจเพื่อดูตำแหน่งที่ตีบอย่างชัดเจน การพยากรณ์โรค การพยากรณ์โรคขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ เช่น ความรุนแรงของการตีบของหลอดเลือด การตอบสนองต่อการรักษา และการดูแลตัวเองของผู้ป่วย ถ้าได้รับการวินิจฉัยและรักษาเร็ว โอกาสฟื้นตัวค่อนข้างดี แต่ถ้ามีภาวะแทรกซ้อน เช่น กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือหัวใจล้มเหลว การพยากรณ์ก็จะไม่ดีเท่าไหร่ครับ การรักษา การรักษาโรคหัวใจขาดเลือดสามารถทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเลือด หนึ่งก็คือการใช้ยา เช่น แอสไพริน ยาต้านเกล็ดเลือด สตาติน ยาลดไขมันในเลือด ยาควบคุมความดัน และยาขยายหลอดเลือดหัวใจ สองก็คือการทำหัตถการ เช่น การใส่สเตนต์หรือขดลวด หรือการผ่าตัดบายพาสเพื่อทำทางเบี่ยงหลอดเลือด ทั้งนี้แพทย์จะพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคนครับ การดูแลสุขภาพและการป้องกัน โรคหัวใจขาดเลือดสามารถป้องกันได้ด้วยการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เช่น รับประทานอาหารที่ดีต่อหัวใจ เช่น อาหารที่มีไขมันต่ำ